ค่ะสวัสดีลูกค้าช่องมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นุชมีมีดมานำเสนอทั้งหมด เก้า เล่มด้วยกันเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก เอส ยู พี เก้า สินค้าร้านเราจะเป็นงาน handmade ทุกเล่มนะคะ เป็นงานตีมือฝีมือช่างไทย ไม่ใช่งานปั๊มนะคะ ลูกค้างาน handmade สินค้าจะค่อนข้างมีคุณค่าสำหรับ สายสะสมหรือว่าสายเดินป่าที่เข้าใจกับคำว่างาน handmade นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ เป็นมาเชเต้ใบขัดขาวนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เล่มที่หนึ่งเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่สองนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดสาม นิ้วนะคะ สันจะหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงฉลุลาย ความยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ลูกค้า เป็นงานตีผิวไฟนะคะ ลูกค้า เล่มนี้ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะเล่มที่สามเป็นมีดแล่ความยาว เก้าจุดหก นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยมากนะคะ ความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ เล่มนี้เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้า สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด เก้าสิบ วัน รับเคลม สาม ครั้งนะคะ ค่ะเล่มที่สี่เป็นมีดทรงปีศาจนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สันจะหนาอยู่ที่ ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลาย ความยาว สี่จุดหก นิ้วนะคะ ตัวใบมีดแต่งสัน ตัวใบมีดแต่งลายเกล็ดมังกร ตัวสันแต่งสันหยักสวยงามมากค่ะลูกค้า เล่มนี้ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ห้าเป็นคัตติ้งใบขัดขาว เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนาอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงโทนดำ ความยาว สี่จุดหก นิ้วนะคะ เล่มที่เจ็ดราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ เล่มที่หก ความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลาย ความยาว สี่จุดหก นิ้วนะคะ ลูกค้า ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว สี่จุดหก นิ้วนะคะ ลูกค้า งานจริงจะสวยมากนะคะ ทุกเล่มจะเป็นงานฝีมือ งานช่างไทยโดยตรงเลยนะคะ เล่มที่เจ็ดราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง เล่มที่แปดนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะ เล่มที่แปดราคา เก้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ค่ะ เล่มที่เก้านะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อนะคะ เป็นงานตีผิวไฟเหมือนเล่มที่แปดนะคะ อันนี้เป็นมาเชเต้นะคะ ความยาว สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ ความยาวของใบมีด ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้วนะคะ สันจะหนาอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ ลูกค้า สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอ แอด ไลน์ตาม ไอ ดี ด้านหน้าหรือ แอดไลน์เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ห้า สอง เจ็ด สาม สอง นะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด เก้าสิบ วันนะคะ ลูกค้า รับเคลม สาม ครั้งเท่านั้น มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย